สวัสดีครับ หลังจากคราวที่แล้วผมได้แจกแบบฟอร์มใบสมัครงานออนไลน์ไปนะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามาในทาง ช่องทางอีเมลช่องทางเดียว เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอน การแจ้งเตือนช่องทาง ไลน์นะครับ ให้มันไป alert ที่ไลน์เวลามีคนมาสมัครงานนะครับ ก่อนอื่นเราเข้ามาที่ Google Sheet นะครับ ในแบบตอบกลับของแบบฟอร์มสมัครงานของเรานะครับ แล้วก็มาที่ส่วนขยาย มาที่ App Script นะครับ เราจะมาเขียน App Script กันว่าจะให้แจ้งเตือนยังไงนะครับ อธิบายโค้ดนะครับในส่วนแรกนะครับ ตรงนี้ที่ผม mark ไว้นะครับ จะเป็น ID ของ Google Form หรือ Google Sheet ที่เราจะให้ เอาข้อความนะครับ มาแจ้งเตือนทาง LINE นะครับ โดย ID เนี้ยผมไปผูกไว้กับ Google Form นะครับ ก็คือ ฟอร์มนี้นะครับ เอามาผูกไว้กับสคริปต์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสคริปต์ตรงนี้ผมจะแปะไว้ให้นะครับ ก๊อปไปใช้งานได้เลยนะครับ ผมก็จะ สั่งให้ ตัว App Script เนี่ยไปรับข้อมูลนะครับ Item Response มาจากตำแหน่งต่างๆ แล้วก็มาแจ้งเตือนนะครับ เช่นตำแหน่งที่รับตำแหน่งที่สมัครเงินเดือนที่ต้องการวันที่พร้อมเริ่มงานนะครับ แล้วก็ให้ส่งลิงก์มาด้วยว่าถ้ากดลิงก์นี้ไปอ่ะก็จะไปเอาไฟล์ PDF มาใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็แจ้งเตือนไปยัง Line Token นี้นะครับ ในส่วนของโทเค็นเดี๋ยวผมจะสอนนะครับ ว่าไปเอาโทเค็นมาจากไหน นะครับ หลังจากที่กรอกแบบฟอร์มสมัครงานเสร็จแล้วกดส่งมาแล้วครับ ก็จะแจ้งเตือนมาแบบนี้ครับ นี่ครับมีการสมัครงานเข้ามาใหม่ตำแหน่งอะไร นะครับ แล้วก็ไปเอาไฟล์ได้นะครับ คลิกไปที่ลิงก์แล้วก็จะมีไฟล์ PDF ดึงมาใช้งานได้เลย นะครับ ในส่วนของ Line Notify ที่เป็นโทเค็นตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะ สอนวิธีสมัครนะครับ พิมพ์เข้าไปใน Google ว่า Line Notify นะครับ ก็จะได้ Line Notify ขึ้นมา หน้านี้นะครับ แล้วก็ล็อกอิน เข้าสู่ระบบ หลังจากล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาตรงนี้แล้วก็ หน้าของฉันนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าผมได้เชื่อมต่อโทเค็นไว้กับห้องแชทห้องหนึ่งไว้แล้วนะครับ ผมตั้งห้องแชทชื่อว่าใบสมัครงานออนไลน์เป็นไลน์กลุ่มนะครับ กลุ่มห้องแชท หรือเราจะให้มันแจ้งเตือนมาใน11 private 11 ก็ได้นะครับ ก็ไม่ต้องสร้างห้องแชท แต่ถ้าอยากให้คนอื่นเห็นตรงนี้ด้วยครับ ก็สร้างเป็นห้องขึ้นมา แล้วก็เชิญ Line Notify เข้าไปในห้องนะครับ ทุกคนก็จะเห็น นะครับว่าการแจ้งเตือนใหม่มีอะไรบ้าง ครับแล้วก็มาที่ออกโทเค็น แล้วเราก็ตั้งชื่อครับ ชื่อโทเค็นของผมตั้งว่า Mr. HR เดี๋ยวผมจะตั้งอีกตัวหนึ่งชื่อว่า HR เฉยๆก็ได้ครับ แล้วก็เลือกเข้าไปในกลุ่มนี้แล้วก็ออกโทเค็น โทเค็นนี้ก็จะเป็นอีก หนึ่งตัวเนี่ยครับตรงนี้ครับเนี่ยคือโทเค็น กดคัดลอกก็ได้ครับ แล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้ ใน Apps Script เราตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เอามาวางตรงนี้ โอเค ครับหลังจากที่เราวางเสร็จแล้ว เราก็ลองเรียกดู ทีนี้ มาแล้วนะครับ ตัวบอทโทเค็นที่เราสร้างขึ้น ตัวแรกที่ผมสร้างไว้มันจะชื่อ Mr. HR นะครับ แล้วตัวเมื่อสักครู่นี้มันจะชื่อ HR เฉยๆ เห็นไหมครับ มันก็คือการเอาโทเค็นมาใส่ในสคริปต์เพื่อให้ Line Notify มันแจ้งเตือนขึ้นมาได้ เราจะทำหลายๆโทเค็นก็ได้นะครับ ตัวหนึ่งแจ้งเตือนเรื่องหนึ่งตัวหนึ่งแจ้งเตือนเรื่องหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ครับ ในระดับ Advanced นะครับ แล้วก็เรามาตั้งตรงนี้ครับ อย่าลืมเลยคือ Trigger ครับ ถ้าเราไม่ตั้ง Trigger เวลาเรากรอก ใบสมัครตรงนี้เสร็จแล้วอ่ะมัน Line มันจะยังไม่ส่ง ข้อมูล Notify มาครับ เราก็ต้องเข้ามาใน Apps Script ตรงนี้ทุกครั้ง เข้ามาใน Apps Script ตรงนี้ทุกครั้ง แล้วก็มากด ตรงนี้นะครับ มากดเรียกใช้ทุกครั้ง เราก็ตั้ง trigger ไว้เลยครับ เวลามีคนกรอกแบบฟอร์มมาให้มันส่งอัตโนมัติ สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยเพิ่ม trigger เลยครับ เพิ่ม trigger ครั้งแรกจะมีการขออนุญาตเข้าถึง Gmail ก็อนุญาตให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ครับ เลือกฟังก์ชันที่จะเรียกใช้เป็นอะไร on form submit นะครับ จากแผ่นตารางทำการนะครับ แล้วก็เลือกประเภทก็คือเมื่อส่งฟอร์ม นะครับ แล้วก็ให้แจ้งเตือนทันทีนะครับ Line Notify ก็จะแจ้งเตือนทันทีแล้วเราก็บันทึก ทีนี้ก็จะพร้อมใช้งานแล้วครับ ในส่วนของ สคริปต์ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็แบบฟอร์มทั้งหมดเดี๋ยวจะแปะไว้ให้หมดเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยโหลดแอปสมัครงานของผมนะครับ ก็โหลดไปใช้งานได้เลยครับ ติดขัดตรงไหน Comment มาถามได้เลยครับ หรือว่า เข้ามาใน Facebook แล้วก็ทักส่วนตัวมาได้นะครับ ขอบคุณครับ